สวัสดีครับ วันนี้ผมต้องดั้มซิ่งนะครับ วันนี้จะพามาชม รถดำนะครับขุดสระกันทอยดินกันนะครับ ทอยดินในที่นานะครับ นี่มีน้ำเฉะ มาฝังใน นะครับ มาดูเจ้า ฮีโน่ร้อยยี่สิบ ออกจากปากบ่อกันนะครับ มามา มาชมกันต่อนะครับ ชมกันต่อ มาดูเจ้าฮีโน่ร้อยยี่สิบนะครับ ออกจากบ่อนะครับ เป็นงานทอยดินนะครับ วันนี้มาแล้วอ้าว เอาอย่างแรงอย่างแรง มา มาแล้วไหลมาแล้ว งานไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับวันนี้ มาแล้ว ฮีโน่ เอฟ ซี ร้อยยี่สิบ ค่อยไหลค่อยไหล อ่า มาแล้วเสียมิก อ่าผ่านไปครับ ต่อไปอีซู ร้อยยี่สิบนะครับ เอ็น พี อาร์